สวัสดีครับพบกับผมดอนนี่ครีมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง วันนี้นะครับผมก็จะ ดู FC ครับ FC เยอะมากเลยครับ จริงๆแล้ววันนี้ก็ผมก็จะมาถ่ายตัดผมนะครับพี่น้องผมไปหาร้านตัดผมไม่ได้ยุคโควิดนะครับเดี๋ยวผมจะมาตัดผมนะครับ ให้แฟนผมตัดให้นะครับ ตัดข้างๆนะครับ ตัดข้างๆนะครับ มิวนิกตัดผมไหมลูก มิวนิกก็จะตัดผมนะคะ
แปลอยู่บอก
เดี๋ยวพ่อกินมาม่า
เอา
มา
อายุบอกเดี๋ยว
เอาจริงๆนะครับ พอดีไปหาร้านตัดผมไม่ได้นะครับพี่น้อง เพื่อนๆครับเนี่ย เราก็จะมาตัดผม
จนลายจะได้กินมาม่า
รอแฟนผมนะครับ คอนเทนต์ผมก็ไม่ได้คิดนะครับวันนี้เอาแบบไม่ได้เตรียมมานะครับแบบสดๆไปเลยครับ เดี๋ยวผมกินอันนี้เสร็จนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปตัดผมกันนะ
ห่อนแล้วเพื่อนนะว่าเป้าอ่ะ เรา สดเอาสดเอามาว่าเป้าอ่ะ
ไปครับพี่น้อง เราไปตัดผมกันครับไป ครับทุกคนชุดผมก็พร้อมแล้วนะครับ ช่วงโควิดแบบนี้ครับต้องใส่แมสด้วยนะครับออกไปไหนครับด้วยความเป็นห่วงจากผมครับ พร้อมครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นทรงไหนนะครับ เก็บทรงไม่อยู่
กินข้าว
ดูครับดูช่างตัดผมผมนะครับ เอาสวยๆนะ
โอเค
ให้มันออกบ้านได้นะไม่ใช่ว่าออกบ้านไม่ได้นะ
จะมัดข้างบนไว้ก่อนแล้วก็ตัดข้างๆแล้วค่อยมาเก็บซอยเก็บ
เทนเกาหลีว่าสั่นเพิ่นว่า แต่ชีเกาหลีหรือเกาหยัง ได้นะ โอ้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 หลุดหัวหลุด
มือกล้องก็มือใหม่นะครับวันนี้คุณแฮมไม่อยู่
หลุด ก็ไม่รู้นะครับทุกคน ก็ไปตัดแล้วมันไม่มีครับ
ต้องเฝ้าบ้านยายก่อนกลับมา ยายเล่มานะ
ยายว่าส่งเฝ้าบ้านนะยายว่า เอาว่าไม่ตู้ ตัดบ่ ทุกคนไม่ได้เตรียมนะครับ ใส่เลยครับ ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกร้อนแล้วครับทุกคน ดูมือกล้อง หัวแรกใช่ไหม
อะไรอ่ะ ไม่เคยตัดที่ไหนเลยนะคะ
ยุคโควิดแบบนี้นะเนี่ย ครับ นั่งนิ่งๆครับ เอายังไงก็เอาอย่าทำหูขาดก็พอนะ ตอนนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าทรงผมผมนี่เป็นยังไงนะทุกคนนะไม่มีกระจกไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เตรียมไม่ได้ อะไรทั้งสิ้นนะครับ แบบสดๆนะครับ หน้าก็สดๆนะครับ คนตัดก็สดๆนะครับ ก็ แต่ผมก็เตรียมใจนะครับ ดูทรงผมใหม่กันนะครับ ทุกคน ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ทรงโอป้านะคะ ไม่ต้องอะไรมากค่ะ ตัดข้างๆขึ้นสูงๆ
เกาหลีหรือเกาเหลา
<laughs> เราจะปล่อยผมลงมาเพื่อดูทรงนะคะ ว่าทรงมันได้หรือยัง
เอาละครับทุกคน ซึ่งผมโอ้เบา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 โอ้ย
เริ่มแล้วนะคะ เริ่มโอป้าหรือยังคะ
โอ้ย หัวแทบหลุด โอ้
จริงๆแล้วนะทุกคนบ้านผมมันมีสระว่ายน้ำนะครับไม่อยากจะโชว์อะนะแบบ ไม่อยากจะโชว์รวยอะนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะไปสระผมที่สระว่ายน้ำนะทุกคนนะตัดผมเสร็จแล้วนะในคลิปนี้คลิปเดียวแล้วผมจะโชว์สระว่ายน้ำที่บ้านผมนะทุกคนนะ อืม อืมอืม เกาหลีนะ ไม่มีกล้องเลยอ่ะ ไม่มีกระจกดูเลยอ่ะ
เสียภัยไม่ต้องว่า
เอาทำไมเหมือนหัวเห็ด
เกาหลีอ่ะ
เกาหลีเขาทรงนี้แหละทรงเหมือนมีกะลาครอบหัว
ทรงสึนามิ
เอา
เหมือนพายุเข้าหัวแล้วตอนนี้รู้สึกนะ
ปัดปีหก
แหวกแหวกเฉย
ปังปุริเย่
ได้ ได้ยัง
ได้ไหม
ถามใครอ่ะไม่มี ถามใครอ่ะไม่มีกระจกรูอ่ะถามใคร โอ้โห
ทรงเกาหลีว่าซั่น
แต่งข้างหลังให้มันเป็นทรงนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องอะไรมากตัดออกอย่างเดียว
ไม่ต้องอะไร รู้สึกว่าแบบ โอ้ยเบาเบา ยังไหวอยู่ไหมตัวกู
กูย่านได้สกินเฮดอยู่นะ
ดูทรง กูอะร้อนใจกูละร้อนยิ่งกว่ากูอยากเห็นทรงผมกูแล้วเนี่ย
มีไปดู โอเค ผู้บอกพี่
บ่โอก็ต้องโออ่ะ
คิดคนเอง ทรงเกาหลีไง
ไม่เกาหลีแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่เกาหลีแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ก็จังว่าทรงอ่ะ ไม่ค่อยเป็นแบบนั้น
ถ้าเกิดว่ามันไม่ นั้นก็อย่าตัดขึ้นสูงนะมันจะแก้ยากไง
เอ้ยตรงตาซอยได้อยู่ดอก
ผมเข้าปาก
เหมือนเหมือนทรงขุนแผนผมตั้ง
ทรง
เทรนกำลังมา ขุนแผนขุนช้าง
ตาสั่งฮะ
ขุนแผนคือฮะขุนสร้างนี่บ่แม่นละ
เอกชอยจะได้ไปขุนช้าง
ต้องขุนช้างแล้วแหละพี่แก้มจัดไป เอาไปเอามาคนพักคิวไปเนาะ
คลิปนี้ไม่มีอะไรตัดต่อทั้งสิ้นนะครับสดๆนะครับ
พอดีว่าโชว์อันทรงอันเกาหลีมันไม่ผ่านก็เลยตัดทรงใหม่ให้ละ
แต่ทรงเกาหลีก็
โอ้ปะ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 
มันเริ่มดูไม่ได้แล้วนะ
แรงหางหนึ่ง
เศร้าใจ
เออ มันลอยอยู่นี่
ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับมีคนเดียวในประเทศไทยนะครับที่ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้อีกเลยนะครับทุกคน เหมือนกูมานั่งอยู่ห้องเชือดนะ ทุกคน มันคืนไปไม่ได้เหมือนกระดาษนะจะบอกให้ มาถึงช่วงท้ายแล้ว ทรงผมข้าจะเป็นยังไง ได้ยัง ก็ถอยไปอีกดิ โอ้หนีบหลายเฮีย ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาหวีดิ ใช้หวีดิ โอเคครับทุกคนผมก็ได้ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับทรงผมผมนะครับ ตอนแรกนะครับผมว่าจะพาไปลงสระนะครับที่ข้างบ้านผมนะครับทุกคนแต่อากาศมันร้อนครับคนก็ร้อนครับไม่เห็นทรงผมนะครับทุกคน ผมก็เลยไม่ได้ไปลงสระนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน วันนี้นะครับก็เสร็จภารกิจไปด้วยดีนะครับทรงผมก็เสร็จนะครับถึงจะลายนิดนึงนะครับทุกคน ข้างๆครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมเรานะครับมันยาวได้นะครับทุกคน แต่ถ้าเราติดเชื้อโควิด-19 มานะครับทุกคน มันรักษายากนะครับแล้วก็มัน ลำบากนะครับลำบากคนไปดูลำบากคนอื่นด้วยครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ผมก็จะขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับทุกคน อย่าลืมนะครับทุกคนออกบ้านนะครับ ใส่แมสด้วยนะครับทุกคนเพื่อป้องกันเชื้อโควิด-19 นะครับ เพื่อรักษาตัวเราแล้วก็รักษา คนในครอบครัวเรานะครับเพื่อป้องกันตัวเราเองด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดอนนี่ครีมด้วยนะครับทุกคนเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับทุกคนโอเคครับ วันนี้ก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ